อยากได้
เฮ้ยแยมช่วยมาดูมาดูมาดู
เอ็ม
แยมแยม
เฮ้ย สายมันสั้นมาก
แต่ง
เอาอีก
อยากได้เจ๊อยากได้
หลังใครเปิดไฟ
เอ็มสายเอ็มต้องมาอยู่ข้างหลังเขา
คุณอิม ตีนสัมผัส
ให้มันคล้องตรงนั้นนะ
จะมาช่วยชีวิตวิญญาณที่อยู่ในบ่อนี้
โอ้ยเล่นวิญญาณเลยเหรอคุณจิ๊ก
ของปลาสวาย
มันไม่ได้
คงเป็นปลานิลน่ะ เอาครับเอาครับเอาละครับ
เฮ้ยดึงกูหน่อยดิ
ดูวงสวิงครับวงสวิง
กูว่าตัวมึงไปด้วย
แต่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 
ตูม เอวเอ้ยหอมอ่ะ
มาเถอะไปเถอะเอามาเอามาเร็ว
เอายาววิ่งมายาววิ่งมา
ว่าแล้วไง
น้องอิม
แต่แต่แต่
แต่แต่ โอ้
นั่นมาแล้วนั่นไง
เรา มีเพื่อนผ่าแล้ว
ฉันผ่าเธอเยี่ยวเธอไหมอ่ะ
ฉันรู้เลยแต่ฉันอะมีกางเกงเธอไม่มีกางเกงใช่ไหม
ตุ้ม ยืมหน่อยนะ ขาดอีกแล้ว
แต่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 
กินมาใหม่อีกแล้วพี่ โคตรน่ารักอ่ะเอาตรง
ตรงนี้สวยนะแสงสวยมากเลย โอ้ยเห็นท้องฟ้าสวยด้วย
เด้งปะ
ใช่นอนนอนเยี่ยมเยี่ยมพ่อให้เข้าบ้านยัง
พ่อเข้าบ้านแล้ว
เอาเหรอสั้นไปอ่ะ
นึกไม่ออกแล้ว
เอา มา
เล่นไม่ถูก
เข้ามามามาแล้วมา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 ฮะ
เล่นไม่ถูกแล้ว
เอาตุ้มตุ้มตุ้มมาเล่นกับแยมหน่อยตุ้ม
ไม่ถูกไม่หน่อย
ทำอะไรเหรอ
พ่อไม่เข้าบ้าน
ต้องตอบไงวะ
โอ้ย ไปแล้ว
ใจ
เอาพ่อไม่เข้าบ้านไหม
พ่อไม่เข้าบ้าน
แล้วไงอ่ะ
แล้วแม่ก็ล็อกประตู
โอ้มานิ่งมากเลย
เราเรื่องเล่นว่าไงอ่ะ
พ่อบอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาแม่บอกว่าแม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าพ่อเข้ามาเข้ามาไม่บ้านพ่อเข้ามาเข้ามาแม่บอกว่าไม่เข้าไม่เข้าไปหน้าบ้านแม่แม่บอกเข้ามาเข้ามาพ่อไปกูแล้ว งงเอง
ไอ้บิ๊กมาเล่นบิ๊กมาเล่น บิ๊กเผื่อบิ๊กเข้าใจ
เล่นไม่ได้เราเป็นคนสมองดี
บิ๊กลองเล่นกับแยมดู
ดีดอก
ว่า
สมองหมาปัญญาควาย
มันพูดว่า
แยมเล่นใหม่แยมเล่นใหม่
พอแล้วเล่นเอง
พ่อไม่เข้าบ้าน
ตุ้มตุ้มโชว์ที่แยมบอกเมื่อกี้
จำไม่ได้
เร็วเร็วลอง
พ่อไม่เข้าบ้านบิ๊กนี่หน้าบิ๊กแล้ว
พ่อไม่เข้าบ้านแม่บอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาเหรอ
มันบอกเข้ามาเข้ามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหลังนี่คืออะไร
เข้ามาล็อกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปตามเขาสิ
ข้างหลังนี่คืออะไร โอ้ย น่ากลัวน่ากลัว
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
เดินล่อนจนไหนอ่ะตุ้มตุ้มไปพ่อเข้ามาเข้ามา บอกเรื่องราวบอกเรื่องราวกับบิ๊ก
เขาบอกว่า
อุราคาเทวี
พ่อไม่เข้าบ้านแม่ก็บอกว่าเข้าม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 าแล้วก็แม่ปิดประตูแล้ว
อุราคา
อันนี้สั้นไปอ่ะ
อันนี้ก็ยาวยาวจนไม่รู้เรื่อง
ไม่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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้ต้อง
มึน
เติ้ลมาเล่นกับบิ๊กแล้วเดี๋ยวบิ๊กจะบอกเติ้ล
แล้วว่าให้เติ้ลพูด
ต้นมาอยู่ตรงนี้มันมืดตรงนี้ดีกว่ามันขาวกว่าเออ
เตี้ยหนักเลย มึงไปอยู่ข้างล่าง
ให้พูดอะไรให้พูดอะไร
นั่นแหละ
นะพูด
พ่อแม่เข้าบ้านแม่บอกเข้ามาเข้ามามามาแต่ประตูมันล็อกแล้วเข้าไม่ได้
เดี๋ยวนะคือพ่ออยู่นอกบ้าน
ใช่
แม่อยู่ในบ้าน
อ่า
แล้วแม่ให้พ่อเข้ามา
อ่า
แล้วไงต่อ
แล้วอะไรอะไรนะยังไงนะ
เอาอะไร
ถึงฉากไหนเนี่ย
ถึงฉากมึงที่พูดสี่ประโยคแล้วก็ตายอ่ะ
สี่ประโยค
มาทุกคน
อีไดไดได
ขายรถ
ถ่ายอะไรกันอ่ะ
นี่ไงได้พูดแล้วเนี่ยบอกเลย
นี่ไงนี่ไงให้นี่พูดไง
บิ๊กบอกเร็ว
เอาบิ๊กกุญแจร่วงว่ะ
บอกเบียร์บอกเบียร์
บิ๊กหรืออะไรบิ๊กหรือเบียร์
แม่ไม่ให้เข้าบ้าน แม่ไม่ให้พ่อเข้าบ้าน
เป็นยังอ่ะ
โอ้ยตูสัน
ไม่
เบียร์กุญแจร่วงว่ะ
มันจบแล้ววันนี้มันจบแล้วไม่มีใครเล่นกับเบียร์เนี่ย
ยังวะ
ฮัลโหล
ไปละ
ถ่ายหนังอยู่หลังมอ
ดาราใหญ่โดนเรียกตัว
อยู่ไหน
แม่บอกว่าแม่ไม่เข้าบ้าน แม่ก็บอกว่าแม่ไม่เข้าบ้าน
อังกฤษ
พูดมั่งพูดมั่ง
แล้วแม่ก็ไม่ให้เข้าบ้าน ก็เลยไม่เข้าบ้าน
โอ้ยยังเลยยังไม่ถึงซีนกูเลยอะ
น่ะ
ไม่ต้องเข้าเลยสักคน
แม่ไม่ให้เข้าบ้านอะไรแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
เริ่มเงียบไปกินกันกี่โมง
มาอะไรมา
เข้าบ้าน
อะไรแม่ไม่เข้าบ้าน
ได้เลย ถ้าจะไปกินก็โทรบอกอีกทีเพื่อเสร็จแล้ว
อ่ะ ไม่สา อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
แม่ให้เข้าบ้าน
ไม่มามา
ไงแล้วมึงโทรนัดกัน
เฮ้ยไรด่า
วันนี้